สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มายามแม่เฒ่าซื้อเฟอมาให้เพิ่น เพิ่นบ่สบายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยายเมื่อย
หลานมายาม
ร้านมายาม
หลานมายามมาซื้อเพอซื้อมา
ซื้อเผอมาฝากเพิ่น
ซื้อเพอมาผากแม่เฒ่ากับน้ำผักนอกแน
แม่เฒ่าบ่สบายพี่น้องเอ้ยเลยซื้อเผอมาฝากเพิ่น
่
มื้อนี้สิถือโอกาสมาขอบคุณแม่อยู่ญี่ปุ่นที่ส่งเงินมาให้นัดที่อุปถัมภ์นัด ให้นัดกินของแซ่บๆขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
เพิ่นก็เลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ค้ำชูอุปถัมภ์พี่น้องอัน น้องนัดเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ
อันนี้ก็
อืม
<laughs> เพิ่นก็อยากกินเฟอเพิ่นก็ซื้อเฟอมากินแหละพี่น้องเอ้ยนี่ ยายแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แม่เฒ่าบ่พุงบ่ พุงมา ปาตังโกพี่น้อง ก้อนละพันลูก อัน ไทยเอิ้นก้อนละพันจักบาทแม่
จักได้ไปจังแม่ก็บ่ฮู้จักบาทก็
5 บาทบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
2 บาท
2 บาทบ่หรือว่าจั่งใดน่ะ
นี่พี่น้อง
มันบ่คือไทยเด้เนาะปาตังโก
ก้อนหนึ่ง 2 บาท
อืม
ซื้อกินกับแซ่บเลยพี่น้องจีบแบบนี้ลงนัดหมักจีบแบบนี้ของหมักพี่น้องเลยแบบนี้ลง นะ จุ่มน้ำแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง เมื่อวานนี้นะ แค่ลงคือซองคลิปพี่น้องเอ้ยเพราะว่า พ่อเพิ่นเจ็บท้องแห้งเลยบ่ได้ลงเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยพี่น้อง มื้อแลงนะว่าสิไปตลาด ว่าสิไปตลาดแลงไปฮอดครึ่งทาง
ไปบ่ฮอดตลาด
เพิ่นเจ็บท้องแห้งเลยกลับมาคืนเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปซื้อของกินมาเฮ็ดคลิปหั้นแหละ
แซ่บอยู่บ่น้องนัดกะ
แค่ หมักปลาจังโก เอามาแม่
ยายเด้ซะไข้แน่แล้วบ่ได้กินยาเลย
เออไข้แน่
ยาก็
ไข้แน่แล้วกินยาอันนั้นอันนั้นมาไข้ ยาอัน
ยามันยังยายเขากิน
ยาแช่นี่แหละ
อ๋อกันโซม
ของนางแสงซื้อแล้วเพิ่นเอามาแช่ ของไปซื้อแล้วเขายังบ่ตื่นเลย
อืม โอ
ก็เป็น้เมื่อยแต่ ลุกแต่นอนพก ลุกมาก็เมื่อยสั่นทดๆๆไปอาบน้ำบัด
ยายก็บ่สบายพี่น้องโทรหาแม่นัดแต่ดึกๆอยู่พี่น้องเลย ของนัดเป็นหมูกรอบของยายเป็นซีนซื่อๆเด้อ เพิ่นกินหมูบ่ได้หลายเพิ่นกินซีนเอา
เบิ่ง จิ้งให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ เออ น้ำผักหนอกบ่ซื้อให้ยายนี่
แม่น
10,000บ่หาลูกจอกหนึ่ง
แม่นมันพา40 บาทหรือ50 บาท
40 10 อัน
40 บาทพี่น้อง น้ำผักหนอก แซ่บไปเพออาหารประจำพี่น้อง แม่ดับเพิ่นมักอาหารเลย
นั่นน้ำหวานในสนัดคือบ่ห้องเรามากินนำ
ห้องหวานเนาะ
น้ำหวาน น้ำหวานเราบ่อยาก
เราบ่อยากเหรอ
ยันตุย
อันนี้ก็เพื่อนแม่เฒ่ามันนะพี่น้องไง ว่าเพิ่นก็อยู่แนวนี้แหล้วสภาพเพิ่นกันแม่เฒ่า อยู่หน้าห้องหมอเมืองเลยเฮือนเพิ่นน่ะ อันนั้นก็เด้ ห้องหมอพี่น้องเอ้ย ห้องหมอเมืองอุทุมพรเซโนพี่น้อง เพิ่นก็ขายเครื่องอยู่ แม่เฒ่าก็ขายเครื่อง มืดในจักหน่อยหนึ่ง
ไปคนไทยลาย คนไทยลายเลย เขาก็ไป
ร้านกับแม่เฒ่ากินเฟอเอา ให้แม่ได้เป็นมือกล้องให้
มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้นะเพิ่นโทรเอาแต่เช้าเลยพาออกมาเลยลืมถือขากล่องมาพี่น้องเลยให้แม่จับให้เหนื่อยแม่เลย
นั่งน้ำหวานอะไรเพิ่นบ่อยากเนาะ
แม่ สิถามสิซื้อให้เพิ่นอีกเพิ่นเลยเพิ่นว่าบ่เพิ่นบ่อยากเพิ่นว่า เพิ่นให้หลายหลายเพิ่นพี่น้อง
เส้นมันหลายบ่ลูก
เสร็จหลายบ่ มาเพื่อนนี่ก็สิซื้อไปให้พ่อเนี่ยเด้อแม่เท่าหนึ่งพี่น้องว่า เพิ่นก่อกำแพงอยู่เฮือนเพิ่น ก่อกำแพงให้ชาวอ้น เพราะว่า จักเพิ่นชาวอ้นสิให้เท่าใดก็แล้วแต่เพิ่นสิเว้ากันพี่น้อง
ต่างซอยเพิ่นเลย
แม่น
แล้วแต่เราสิให้กินน้ำกินในบ่ได้ว่าหยังดอกเราก็
มื้อวานนี้ยันแม่น พ่อนัดเจ็บท้องตอนว่าไปหลินเฮือนพ่อตื้อแล้วเพิ่นกินส้มยันแม่นนะ บัดคนอื่นคือบ่เจ็บเนาะ
กินโชคบ่
โอ้พวกเจ้าพากันไปเฮือนพ่ออันนั้นเฮือนพ่อตื้อบ่ลูก
แม่ไปกินส้ม ซื้อขนมไปฝากเพิ่นเลย ฮ้อนพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ค่ะ พี่น้องเตรียมเบิ่งเด้อตอนเพลนนะพอนัดสี ลาบจองแบบว่า
ลาบปลาลาบ
ลาบหมักจอง
หมากจอง
ซั่วหมักจองตัว
<laughs> สิลาบ แม่
เออแม่น่ะซั่วหมากจอง
ซั่วหมักจอง
สิซั่วหมักจองพี่น้องเตรียมเบิ่งพี่น้อง ตอนเพลนเสร็จ
เมื่อนี่ก็แวอันนั้นแวซื้อหอยบ่ให้เราเราบอก
แล้วก็ซื้อหอยซื้ออันนั้น
สิเวตลาดซื้อให้เพิ่นเตรียมมาให้เพิ่นเลยพี่น้องเพราะว่า
มะเขือแน่
บ่ได้มาหลายเทื่อมันฮ้อนแดดพี่น้องเลย
มะเขือกันได้แนวละหน่อยนะ
มันไกล
มันฮ้อนแดดกับมันไกลนะ
นี่อ้าวยายอิ่มแล้วบ่น่ะ
อิ่มแล้ว กินบ่ได้หลายบ่สบาย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งกว่าเพิ่นกินน่ะ
เต็มถ้วยคือเต็มถ้วย เพิ่นบ่สบายเลยเพิ่นกินบ่หลาย
เดี๋ยวแม่สิกินต่อยายดอก ไม่เป็นมือกล้องให้ น้องนัดก่อน
แม่นเว้าแล้วข้าวเปียกห้างเพิ่นนั่น ถ้วยหนึ่งกินได้ 2-3 คนแล้วมันหลายพี่น้องเอ้ยจนกินบ่อยากเบิดนะ เนาะ
แม่นแหละ
แถมของเพิ่นก็ยังแซ่บอีก ร้านเพิ่นเปิดแต่บูฮานพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดนแหละเพิ่นเฮ็ดแซ่บนี่ <laughs> ไผกัน นิยมซื้อร้านเพิ่นเพราะมันแซ่บมันหลายนำ <laughs> ร้านเพิ่นมีหมี่เหลืองหมู ซี้นแล้วก็หมูกรอบพี่น้อง มีแต่ข้าวเปียกเส้นบ่มีข้าวเปียกขาว
ดูดน้ำมันน้อยแม่ยายผักหนอกอะ
หวานแห้งเลย
ใครแน่ละบ่เมื่อยน่ะ
คะแนนได้แม่ เพิ่นได้กินยาเลย อยากไข้แน่แต่บ่
ไข้แน่แล้ว
แส่ยากินเพิ่นเมื่อย
แช่ยากินเลย
เพิ่นเมื่อยแส่ยากาโซมพี่น้องเพิ่นเมื่อยแฮงเลยแส่ยากิน
นั่งหลากกินเป็นตาแซ่บแท้เนาะน้องนัดน่ะเนาะ
อืม
มักเลยเนาะแบบนี้เนาะ
มัก เนี่ย หน่อยก็ได้เมื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าญาติพ่อเพิ่นหิวข้าวเลยสิซื้อข้าวเปียกไปให้เพิ่น
พ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกคนเดียว
อืม
จะบ่อยากมา
อืม
ปลาตังโกก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอาลงจุบใส่น้ำก็นุ่มๆโอ้ยแซ่บ เงินที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งให้กันนัดก็สิแบ่งให้แม่เฒ่าใช้ แสนกีบพี่น้อง เป็นเงิน
พึ่งดีๆเลยพึ่งเงินน่ะ
นี่พี่น้อง
อ่า
เออ
เป็นเงินไทยประมาณจาก400 บาทบ่ มาแม่เฒ่า
400
เออเอาขอบใจเด้อ
อัน
ร้านให้ยายเด้อยาย
ร้านให้ยายใช้
เออ แบ่งยายให้เด้อ
ขอบใจ
ให้ยายซื้อยากิน
ซื้อยากิน
อัน
เงินอีกก้อนหนึ่งก็นัดก็สิเอาไว้เรียนหนังสือพี่น้องแล้วก็สิแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งให้ใช้จ่ายครอบครัวเด้อพี่น้อง เพราะว่า เอาไว้เรียนหนังสือนำ นัดก็ค่ะกราบขอบใจแม่ ที่อยู่ญี่ปุ่นหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้นัดที่ให้นัดกินของแซ่บๆขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ
ยายอิ่มแล้วก็นั่งเฉยเนาะ
กินบ่ได้หลาย
หลานชื่อเฝอเอามาสู่เพิ่นกินแต่เช้าเพิ่นเมื่อย ตั้ม
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพ่อหวาน TKS อยู่เลยจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า <laughs> บ๊ายบาย <laughs>